ครัวเองค่ะ ฝากกดติดตามนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เวลาเอาลงคลิปใหม่ๆตอนเที่ยงของทุกวันเนี่ย เราจะได้มาเจอกัน จะได้ไม่พลาดการติดตามกันนะคะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เราจะมาทำ เอ๊กเบเนดิกท์ กันนะคะ ก่อนอื่นนี่เรามาทำซอสฮอลแลนแดสกันก่อนนะคะ episode ที่แล้วเนี่ยอ๋อยนำเสนอไข่ดาวน้ำไปแล้วอย่างละเอียดเลยนะคะ วันนี้เราก็จะเอาไข่ดาวน้ำจาก episode ที่แล้วเนี่ยทำ เอ๊กเบเนดิกท์ กันนะคะ เริ่มแรกเนี่ยน้ำส้มสายชูนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะ เดี๋ยวอ๋อยจะเอาน้ำส้มสายชูกับพริกไทยดำเนี่ย ไปเวฟก่อนเพื่อที่จะให้กลิ่นของพริกไทยดำเนี่ยออกมาในน้ำส้มสายชูนะคะ แล้วเราจะมากรองกันพริกไทยดำเนี่ยอ๋อยใช้ทั้งหมดหนึ่งส่วนสี่ช้อนชานะคะ เดี๋ยวเอาไปเข้าไมโครเวฟประมาณสามสิบวินาทีนะคะ ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวจะนำไปกรองเลยนะคะ
หืม กลิ่นฉุนมากค่ะตอนนี้
อย่างนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนค่ะ ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยจะเป็นน้ำร้อนนะคะ ซึ่งเดี๋ยวอ๋อยจะเอาโถของเราเนี่ยวางข้างบน แล้วเราจะทำซอสฮอลแลนเดสของเราเนี่ยในโถนี้นะคะ สิ่งที่อ๋อยจะใส่ลงไปนะคะ ก็คือน้ำส้มสายชูที่เราอุ่นกับไมโครเวฟเมื่อกี้นะคะ รวมกับ น้ำเปล่านะคะ สองช้อนโต๊ะ
แล้วก็ไข่แดงนะคะ อ๋อยใช้ทั้งหมดสี่ฟองค่ะ แต่เราจะใส่ไปทีละฟองนะคะ ใส่ไข่จนครบสี่ฟองแล้วนะคะ เดี๋ยวจะใส่น้ำมะนาวเลมอนลงไปนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เกลือหนึ่งหยิบมือค่ะ ใช้สามนิ้วนะคะ ในการหยิบ ต่อไปจะเป็นเนยละลายนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม คุณผู้ชมก็เอาไปอุ่นให้ละลายในไมโครเวฟนะคะ แต่ที่สำคัญเนยต้องอุ่นอยู่นะคะ เราถึงเอามาใส่ ทีนี้ก็ตีจนซอสของเราข้นเลยนะคะ พอซอสเริ่มข้นนะคะ เราก็จะยกออกมาแล้วก็นำมาตีต่อข้างนอกค่ะ
ซอสของอ๋อยก็ข้นแล้วนะคะ ข้นประมาณนี้ค่ะ เอ่อ เขาจะมีรสชาติแบบเปรี้ยวนำนะคะ ทำซอสเสร็จแล้วเราก็จะมาจัดใส่จานกันนะคะ เอ่อ ปกติเนี่ย เอ๊กเบเนดิกท์ ทานกับขนมปัง อิงลิชมัฟฟิน นะคะ แต่เผอิญว่า อ๋อยจะมาประยุกต์ละกัน เพราะว่าตัวเองชอบทานครัวซอง เดี๋ยวเราจะมาใส่ในครัวซองกันนะคะ ก็เอา แยกก่อน หั่นครึ่งนะคะ ครัวซอง เสร็จแล้วอ๋อยก็จะเอาผักสลัดเราใส่ลงไปนะคะ ตามด้วยโพชเอ็กของเรา ราดด้วยซอสฮอลแลนแดสของเรานะคะ ตกแต่งหน้าด้วย smoked paprika นิดหนึ่งนะคะ เพื่อความสวยงาม
เอ๊กเบเนดิกท์ของเราสไตล์อ๋อยใส่ครัวซองไม่ใส่ อิงลิชมัฟฟิน
ขอเจาะไข่แดงลาวาหน่อยนะคะ ว้าว เยิ้มเลย ขอให้อร่อยมื้อเช้ากับเอ๊กเบเนดิกท์นะคะ สูตรอาหารโฮมเมดอร่อยๆ ต้องที่ครัวอ๋อยเองค่ะ อย่าลืมฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้อ๋อยด้วยนะคะ อีกช่องทางหนึ่งทาง Facebook Fanpage ครัวอ๋อยเองค่ะ